สวัสดีครับ นี่เลยไม่พูดไม่ได้ในรุ่นฤาชาโชคยังไงก็ต้องพูดถึง ตะกรุดหนังเสือ1 ใน 300 ดอก ทุกวันนี้ก็น่าจะเป็นที่ต้องการตามหากันของเหล่าลูกศิษย์อยู่แล้ว ซึ่ง จะมีอยู่2แบบนะครับ จะมีแบบเนี่ยฮะที่เป็นหลวงปู่หันรอยจานออกข้างนอกกับ ม้วนรอยจานเข้าข้างในแล้วเห็นหนังเสือ ขนเสือแล้วกันนะฮะเนี่ย ประมาณนี้ซึ่งจริงๆผมเคยโพสต์ลงในกระทู้หลายปีแล้วล่ะ แต่อันเนี้ยคือ เพิ่งตัดสินใจมาทำคลิปไว้ ว่าเนี่ยได้ออกในรุ่นฤาชาโชคปี 2549 ซึ่ง คิดว่าน่าจะหายากจริงๆแล้วครับตอนนี้ เก็บไว้ศึกษาหาข้อมูลร่วมกัน เลยตัดสินใจมาทำคลิปอย่างที่บอกครับว่า เราจะตามรอยวัตถุมงคลว่าวัตถุมงคลแต่ละรายการ ทำคุณประโยชน์อะไรบ้าง มีผลงานอะไรบ้างตามมา ซึ่งในรุ่นนี้เราก็จะรู้กันอยู่ว่าตั้งแต่ ปี 41 จนถึงปี 57 เนี่ย ที่วัตถุมงคลของสายกองทุนปลูกป่านะฮะ วัตถุประสงค์หลักๆก็เพื่อ ซื้อที่ ปลูกป่าขุดสระแล้วก็ สมทบทุนสร้างปราสาทเพชรพิพิธภัณฑ์ นะฮะ ซึ่งต่อไปเนี้ยเราก็จะมาเล่าควบคู่กันไปว่าวัตถุมงคล ทำอะไรมาบ้างตามรอยฮะเต็มได้บอกตามรอยวัตถุมงคลว่าทำอะไรมาบ้างสร้างผลงานอะไรมาบ้าง ให้เราได้จับต้องเห็นเป็นรูปธรรมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หลายๆรายการแทบจะไม่มีแล้ว อาจจะต้องเหมือนที่ทุกคนจะรู้เลยติดคำพูดว่าสักวันหนึ่งจะพลิกแผ่นดินหาอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแล้วเริ่มมีหลายๆรายการแล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่หลายๆคนตามหาแต่ผมยังไม่ได้เปิดแบ่งบูชาอะไรนะครับ เลยนำมาทำคลิปไว้ก่อน กันพลาด สวัสดีครับผม